ครับเรากลับมาพบกับคลิปที่3นะครับ คลิปที่ ต่อจากที่เราทำปีกเสร็จหมดแล้วนะฮะ อันนี้เราจะทำคือจะทำเป็น ให้เสร็จเป็นช่องๆไปขอเรียกเป็นช่องอย่างนี้ดีกว่านะครับกรณีอย่างนี้เห็นไหมฮะ นะฮะเราจะเห็นว่า มันจะเป็นช่องของมันถูกอยู่แล้วฮะส้มก็ส้มเทาก็เทาเขียวก็เขียวแต่อันนี้ยังไอ้นี่มันตั้งหลายสีนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เป็นแต่ละหน้าให้เหมือนกันโดยยึดถือตัวฐานตรงนี้เป็นหลักนะฮะแต่ละอันนี้ฐานนี้ เอาสีไหนเริ่มตรงไหนก่อนดีครับเดี๋ยว เอาเป็นนี้ก็ได้ชมพูเทาครีมก็ได้ง่ายๆชมพูเทาครีมนะครับ ชมพูเทาครีมนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำตรงฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้ก็ต้องเป็นครีมหมดอันนี้จะต้องเป็นชมพูหมดอันนี้จะข้างบนนี้จะต้องเป็นเทาหมดถูกไหมครับ นะฮะ ชมพูครีม ฮะเพราะฉะนั้นเราหาตรงนี้ก่อน ผมจะทำตรงข้างบนนี้ฮะ ครีมกับเทาครับเพราะมันครีมนี่เทาครีมกับเทาฮะครีมกับเทา ครีมกับเทานะฮะ อ๋อตรงนี้เลยเอ๊ะใช่เอาไม่ใช่เทาอันนี้มันครีมชมพู ครีมกับเทา นี่ฮะนี่ฮะ ใช่ไหมฮะ ครีมกับเทา อ๋อครีมกับเทาผมเห็นวิธีละ สามารถหมุนขึ้นมาตรงนี้ได้เลยใช่ไหมฮะถ้าหมุนมาตรงนี้หมุนขึ้นมานะตัวเทานี่จะต้องมาอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ นะฮะตัวครีมก็อยู่ตรงนี้นะหมุนกลับมาแต่วิธีหมุนเราจะหมุนให้ลากลงมาฮะ วิธีหมุนนะครับก็คือเปลี่ยนหัวนะครับเปลี่ยนกลับข้าง ตัวเทาให้มาอยู่นี้ครีม มาอยู่นี้ นะฮะทางนี้เนี่ยเราก็ดูเส้นทางเดินของสีนะครับสมมติผมเอาตัวเทากับครีมเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ได้ปั๊บนะฮะตัวเหลืองกับน้ำเงิน ไปอยู่ที่ไหนครับ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่แทนที่เขียวกับน้ำเงินครับ นะฮะส่วนเขียวกับน้ำเงิน นะครับก็จะไปอยู่ที่ไหนครับ ก็จะต้องมาอยู่ที่คือตัวสุดท้ายสุดก็จะไปอยู่ที่ตัวที่หน้าสุดที่ก่อนละเอาคิดง่ายนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยโอเคอาจจะไม่ต้อง ไปสนใจมากเท่าไหร่นะครับคือหมุนอย่าให้มันกระทบถูกสีอื่นแล้วกันอย่างนั้นนะฮะ นะครับเราหมุนไปก่อนเพราะว่าหลังๆเท่านั้นที่จะเจอปัญหานี้นะครับ เราหมุนลงมาเลยนะครับตรงนี้นะครับ หมุนลงมาฮะ นะครับ หมุนตรงนี้แล้วเราหมุนกี่รอบรอบเดียวพอนะครับหมุนรอบหนึ่ง มันก็อยู่นี้แล้วฮะ นะครับ ลากลงมาครับ นะฮะแล้วเรากลับไปที่ต้นกำเนิดต้นตอ นะฮะเมื่อกี้เราลากลงมาเราก็ต้องลากขึ้นไปนะครับ เราก็ต้องหาที่เมื่อกี้ที่เราเก็บเราก็เอาขึ้นมานะครับแล้วก็หมุนกลับไปที่ต้นตอปั๊บได้ละ ตัว ครีมกับเทาอยู่นี่แล้วที่เมื่อกี้ตรงนี้ก็ไปอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ฮะที่ผมบอกถูกไหมครับ นะฮะ ส่วนตัว สุดท้ายนี่น่าจะไปอยู่ที่ไหนฮะอยู่ตรงนี้ใช่ที่ผมบอกตัวสุดท้ายไปอยู่ ตัวสุดท้ายไปอยู่ตัวแรกที่หมุนมานะครับโอเคอันนี้อาจจะขอให้รู้เส้นทางเท่านั้นก่อนไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปดีกว่านะครับเมื่อกี้บอกจะหมุน ครีมฝั่งนี้ให้เสร็จใช่ไหมครับโอเคหาคราวนี้เอาชมพูแล้วก็ครีมฮะชมพูครีม ชมพูครีมเราก็ต้องมาหาชมพูครีม นี่ชมพูครีมนะฮะหมุนเข้ามาลองหมุนมา หมุนมา ได้ไหมครับ ยังไม่ได้ ลองหมุนไปเรื่อยๆนะฮะหมุนไปใกล้กับตัวที่จะหมุน ชมพูครีม ก็ยังไม่ได้เดี๋ยวนะฮะเอาชมพูครีมอยู่ฝั่งนี้ ได้ไหมครับไม่ได้ถ้าหมุนขึ้นไปมันอยู่คนละฝั่งคนละคือหัวมันกลับนะโอเคพอหมุนไม่ได้อย่างนี้มันจะมีตัวหนึ่งนะครับ มันจะมีตัวหนึ่ง คือครีมชมพูเราหาตัวครีมชมพูอยู่นี่เห็นไหมฮะ หมุนกลับมาให้ใกล้ที่สุดลองหมุนกลับเข้ามา ครับครีมชมพูหมุนได้ไหมครับ อย่างเราหมุนกลับมา ตัวแรกไม่ได้นะฮะครีมชมพูได้ไหมนี่น่าจะได้แล้วมองเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม ชมพูจะมาอยู่ตรงนี้ ครีมจะมาอยู่ตรงนี้หมุนขึ้นไปมันอยู่ชมพูอยู่นี้นะฮะคราวนี้เนี่ยทางเดินของสีเนี่ยคืออะไร ผมหมุนชมพูครีมมาอยู่ตรงนี้ปั๊บเนี่ยตัวฟ้าตัวเขียวอยู่ที่ไหนครับ ก็จะไปอยู่ตรงนี้ฮะอยู่ที่ตัวแดง เขียวกับแดงแทน ส่วนเขียวกับแดงตัวสุดท้ายก็จะไปอยู่ตัวแรกที่หมุนก็คือตัวไหนเอ่ย ตัวนี้ถูกไหมฮะ มันจะเวียนไปตรงนี้นะฮะหมุนขึ้นมานี้ ตัวนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้ตัวนี้ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับตัวฟ้าเขียวจะมาอยู่นี้นะฮะ ไม่เชื่อลองดูนะครับฟ้าเขียวอยู่นี้แล้วก็แดง กับเขียวอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับหมุนเลยนะครับ จาก ชมพูครีมหมุนขึ้นไปนะครับหมุนดีๆนะฮะนี่นะฮะหมุนขึ้นไปนะฮะ อยู่นี้นะครับ นะฮะแล้วผมหมุนมารอบเดียวพอนะครับอย่าลืมคนละสูตรกับเมื่อกี้ หมุนซ้ายมานะครับอยู่ตรงนี้ละระนาบนี้นะครับ นะฮะ แถวที่3แถวที่3นี่นะครับตรงนี้นะฮะเราหมุนกลับไปที่เมื่อกี้ หมุนที่เมื่อกี้เรา เอา หมุนขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราหมุนลงไปถูกไหมฮะหมุนกลับไป ครับหมุนไปหาที่เมื่อกี้เก็บ อยู่เอาขึ้นมาครับ แล้วไปหาต้นตอ ได้ละชมพูครีม แล้วสีที่ตรงนี้อยู่ไหนฮะนี่ฮะฟ้าเขียวอยู่นี่ และนี่อะไรเขียวแดงก็อยู่นี่ถูกไหมฮะมันเป็นเส้นทางโดยอย่างนี้เลยจำแม่นๆเลยนะครับ ขึ้นมาทางนี้เนี่ยตัวนี้จะต้องมาอยู่นี้โอเคนะฮะขอให้รู้ทางเดินแล้วกัน โอเคคราวนี้เราจะทำครีมตัวนี้ให้เสร็จอีกอันหนึ่งครีมนะครับเพราะเมื่อกี้บอกจะทำครีมก่อน หาครีมการที่จะหมุนครีมให้มาอยู่ตรงนี้ได้ก็คือจะต้องเป็นสีเหลืองตรงนี้สีเหลืองตรงนี้จะต้องเป็นครีมเราหาดูนะครับอันไหนที่หมุนเป็นครีม ก็ถึงตรงนี้ลองดูนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ได้ยังฮะได้แล้วครีมอยู่นี่ละ ถูกไหมฮะครีมอยู่ตรงนี้ ครีมจะมาแทนส้ม ทางนี้ทางเดินของครีมจะมาแทนส้มส้มไปอยู่ที่ไหนอ่ะ ก็คืออยู่ตรงนี้ครับอยู่แทนแดง แดงส่วนสุดท้ายก็จะมาอยู่ตรงนี้แทน นะครับ หมุนเลยนะครับครีมมาส้ม นะส่วนส้มเนี่ยถูกไล่มาแดง แดงก็กลับมานี่อันนี้มันไม่กระทบอะไรฮะต้องดูแรกๆอาจจะยังไม่มีอะไรต่อไปสุดท้ายท้ายๆเนี่ยมันเจอแน่นอนนะครับ มันจะต้องเจอแน่นอนโอเคลองดูนะครับครีมผมหมุนไปที่นี่ที่แทนที่ส้ม ส้มจะอยู่นี่นะครับลองดูนะครับ นะครับหมุนมาหมุนมาแล้วต้องดูว่ามันอยู่แถวไหนแถว3นะครับเก็บที่แถว3ขอโทษถ้าเก็บที่แถว2ขวานะครับ หมุนกลับไปที่เมื่อกี้ เก็บนะฮะ เมื่อกี้เรามาจากข้างล่างใช่ไหมเราหมุนขึ้นมาใช่ไหมเราต้องหมุนกลับลงไป ส้มมาแล้วใช่ไหมฮะยังอย่าเพิ่งยังไม่เสร็จหมุนกลับไปที่เราเก็บ ก็ต้องหมุน ขึ้นถูกไหมฮะเราเก็บ หมุนกลับไปครับจนต่อจบละ ฝั่งนี้จบละ ถูกไหมฮะ ผมบอกแล้วว่าคือพอสีส้มถูกไล่มานี่ สีแดงที่อยู่ตรงนี้กลับมาอยู่นี่นะครับอันนี้คือเป็นพอเข้าใจแล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปจะหมุนเร็วขึ้นนิดนึงนะฮะโอเค ต่อไปเราจะทำหน้านี้เพราะนี่ชมพูได้ละชมพูกับเทาเห็นไหมฮะชมพูกับเทา ชมพูกับเทา นะฮะ ชมพูกับเทาอยู่ตรงนี้ลองดูว่าได้ไหม ชมพูกับเทา นี่ฮะชมพูกับเทานะฮะลองดูนะฮะ น่าจะได้ไม่ได้ถ้าหมุนขึ้นไปชมพูจะอยู่บนนะฮะ เทาจะอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นลองหาอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกว่ามันจะต้องมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ชมพูกับเทา นี่นะครับหมุน มาใกล้ๆ ชมพูกับเทาชมพูกับเทาหมุนขึ้นไปได้ไหม หมุนขึ้นไปปั๊บเทาอยู่บนชมพูอยู่นี้ได้เลยสุดยอดนะครับ หมุนขึ้นไปฮะคราวนี้ทางเดินของสีคือยังไงฮะ คล้ายๆกับเมื่อสักครู่แต่มันอยู่คนละฝั่งนะฮะหมุนขึ้นไปปั๊บสีตัวนี้จะอยู่ไหนครับ อยู่ตรงนี้ฮะแทนตัวเขียวเขียวส้มส่วนตัวเขียวส้มสุดท้ายเนี่ยก็จะไปอยู่ไหน อยู่ที่ตรงนี้แทนอยู่ที่ตัว ต้นทางที่เมื่อกี้หมุนมานะครับมันทางเดินของมันจะเป็นอย่างนี้นี่จะไปอยู่ตรงนี้นะฮะ จำไว้แล้วกัน ลองหมุนนะครับ อยู่นี่นะครับ หมุนไปรอบนึงรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนอ๋อมันอยู่สุดท้ายเลยนะครับอยู่สุดท้ายนะฮะไม่ใช่อยู่แถว3นะอยู่สุดท้าย นะครับ แล้วก็หมุนลงมาเก็บ หมุนกลับไปที่เมื่อกี้ที่เรา หมุนขึ้นมาเมื่อกี้เราหมุนขึ้นมาเราหมุนลงไป ขึ้นแล้วไปหาที่เมื่อกี้ที่เราเก็บสุดท้ายก็ต้องเอาขึ้นถูกไหมครับเอาขึ้นเพราะเราเก็บ แล้วหมุนไปหาที่ต้นต่อปึ้มจบไหมครับ จบแล้วนะฮะ สุดท้ายเหลืออันนี้เหลือ สีน้ำเงินต้องทำไง สีน้ำเงินก็คือจะเอาสีเทาจะแทนสีเทาได้จะต้องมาเป็นสีม่วงจะต้องเป็นสีเทา หาสี คือหาสีม่วงตรงนี้เนี่ยให้เป็นสีเทาเพื่อที่จะมาขึ้นมาตรงนี้โอเคลองดูนะครับผมเห็นแล้วน่าจะตรงนี้นะเห็นไหม หมุนเข้ามา อ่ะหมุนไปไหนละ นะครับ นี่ก็มีนะฮะ ได้ละ เห็นไหมฮะสีเทา สีเทาอยู่นี่แสงมันอาจจะบังนะขออภัยด้วยครับสีเทานี่จะมาแทนสีม่วงคราวนี้สีม่วงเนี่ยเส้นทางของสีม่วงแค่สีเทาขึ้นไปแทนสีม่วงสีน้ำเงินขออภัยครับ สีเทาแทนสีน้ำเงินน้ำเงินอยู่ที่ไหนครับก็อยู่นี้ มันก็ไม่ได้ทำให้อะไรเสียหายเพราะฉะนั้นหมุนไปได้เลย นะครับ เพราะว่าสีน้ำเงินจะต้องอยู่นี่ตัวฟ้าก็ต้องอยู่ทางแทนที่สีเทานะครับเราหมุนเลยนะครับ หมุนขึ้นไป นะครับ อยู่แถวนี้ ก่อน หมุนกลับมา เมื่อกี้เราหมุนขึ้นมาหมุนขึ้นไป ถูกไหมฮะหมุนขึ้นมานะฮะ หมุนกลับไป เมื่อกี้เราเก็บเราขึ้นมา หมุนกลับไปครับ จบไหมครับ ได้หนึ่งช่องแล้ว นะฮะ ครับ ถ้าไม่เข้าใจต้องย้อนกลับไปดูนะผมว่าผมทำช้าที่สุดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะให้ทุกคนเพื่อนๆเนี่ยหมุนพร้อมไปกับผมผมก็จะหมุนไปด้วย นะฮะหมุนเงี้ยหมุนให้หมดทุกด้านเลยนะครับโดยเอาฐานเนี่ยเป็นหลัก อย่างกรณีนี้นะฮะสมมุติเทาส้มเขียวก็เป็นเทาข้างบนส้ม ข้างๆนี้นะฮะเขียวก็ตรงนี้เหมือนอันนี้ก็ส้มม่วงเหลืองอะไรเงี้ยก็ต้องทำให้เหมือนกันหมดทำทุกด้านครับเพราะว่า อย่าหมุนให้ผิดนะครับเพราะว่าคือถ้าเกิดผิดปั๊บเนี่ยตัวปีก จะผิดแต่คราวนี้เนี่ยเหมือนเราคุมเอาไว้แล้วประมาณงั้นนะครับมันไม่ผิดนะถ้าหมุนดีๆนะครับ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับครับขอจบคลิปนี้แต่เพียงตรงนี้เท่านี้ก่อนแล้วเราหมุนไปด้วยกันนะครับแล้วเสร็จเราจะมาถึงขั้นตอนต่อไป นะครับ